วางไว้ที่ไหล่เอามือวางไว้ที่ตัก กิจกรรมของเรา ไม้หมุนภาพลวงตา อุปกรณ์ของเราคืออะไรคะ อะไรนะคะพี่ทศ เอาพี่ทศออกมาถือตะเกียบให้เพื่อนๆหน่อย ออกมาโชว์ยืนนิ่งๆถือนิ่งๆ อะไรคะพี่ทศ ตะเกียบ เอาดังๆ ตะเกียบ เออ ตะเกียบเอาปรบมือให้พี่ทศ อันต่อไปคือ กระดาษสีอะไรคะ สีเขียว ไอโอไปนั่งที อันนี้คือ ดินสอ กาวเก่งมาก สุดท้าย สี ขั้นตอนในการทำ คุณครูจะแจกกระดาษให้เด็กๆคนละกี่แผ่น สอง ไหนยกเลขสองให้ดูหน่อย ไหนชูเลขสองให้ดูหน่อยออมทรัพย์ เลขสองหัวเป็ด เอาเลขสองหัวเป็ดพี่เก่งมากเลย เลขสอง ให้มันสองด้านประกบกันแบบนี้นะคะ เราจะยึดยังไงให้มันติดกัน ใช้อะไรนะคะ ใช้กาว อุ๊ย คุณ 10 6 10 หรือยัง อ่ะ แถมอีกหน่อย เดี๋ยว อ่ะ นู่นนก นู่นนก บินมา นกกระจิบ โอ๊ย ไม่ได้ยิน อีก อ้าว มาแล้ว มาแล้ว 6 7 เสร็จแล้ว คุณครูทากาวเสร็จแล้วก็เอามันมาประกบกัน เอามาติดเลยนะคะ ให้ปลายชนปลาย มุมชนมุม แล้วตรงกลางของเรา คุณครูก็จะใช้ คุณครูจะใช้มือหมุนไม้ เฮ้ย มันเป็นอะไรทีนี้น่ะ มันหลากสีแล้วมันเป็นยังไง มันสลับ ถ้าหมุนเร็วๆล่ะ เด็กๆขา อะไรนะคะพี่ทศ พระอาทิตย์จะมารวมอยู่กับดอกไม้เลยใช่ไหมคะ ถ้าหมุนเร็วๆ มันจะมารวมกันเลย มันจะอยู่เป็นแผ่นเดียวกัน อันนี้คือภาพ ภาพลวงตา ทั้งที่ความจริงแล้วมันอยู่คนละหน้า แต่เวลาเราหมุนไม้ มันจะอยู่รวมกันใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ไหนใครอยากทำบ้าง ไงพี่ปันปัน
มันไปอยู่ด้วยกัน
ของปันปันอยู่ด้วยกันของต้นข้าวมันเป็นยังไงคะ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันต้นข้าววาดรูปอะไร
วาดรูปดอกไม้
พี่ก้าววาดอะไรคะ
วาดรูปดอกไม้
วาดรูปดอกไม้กับอะไรอีกด้านหนึ่งน่ะ
กับบ้าน
กับบ้านของไตตันละเป็นอะไร
รถปีศาจ
ปีศาจกับอะไร
รถ
เวลาหมุนมันเป็นยังไงครับ
มันจะอยู่ด้วยกัน
มันจะอยู่ด้วยกันไหนของน้องน้องผักบุ้งวาดรูปอะไรคะ
โอ้มันอยู่ด้วยกันจริงๆเลยอาศัยได้
น้องผักบุ้งวาดรูปอะไรตอบคุณครูหน่อย
พูดดิ
อ่ะปันปันวาดรูปอะไร
โอโกมา
โกโกมาอีกข้างหนึ่งวาดอะไร
ด่านกระจก
แล้วมันเวลาหมุนมันเป็นยังไงคะ
แล้วก็พวกคุมแล้วก็พวกคุม
เวลาหมุนแล้วมันเป็นยังไงลูก มันจะเป็นยังไง
มันอยู่ด้วยกัน
มันจะอยู่ด้วยกันไหน มันเป็นอะไรครับ
มันอยู่ ฝั่งนี้ยังอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมแล้วมันก็ข้ามมาฝั่งนี้
ทอดวาดรูปอะไร
รถแดง
รถกับอะไร
ก็มันอยู่
ไหน มันมีท่อด้วย
ท่ออยู่ข้างล่าง
ท่ออยู่ข้างล่างแล้วอีกข้างหนึ่งล่ะอีกข้างหนึ่งเป็นยัง เป็นอีหยังเนี่ย
เป็นขนม
แล้วเวลาหมุนเป็นยังไง
ก็จะมาขี่อยู่นี่
เวลาหมุนมันจะเป็นยังไงครับ
มันก็จะข้ามมาฝั่งนี้
อ๋อรถมันก็จะมาอยู่กับถนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อยิ้มหน่อยครับ